สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้เรามาดูดับ 10 บนขั้นเทพคู่คี่กันนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ดับ 10 บนพิเศษอีก 1 สูตร 2 ตัวนะท่านผู้ชมนะ จะดับ ตัวไหนนะ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาดูเลขดับกันนะท่านผู้ชมนะ ประเดิม คลิปนี้ด้วยดับ 10 บนขั้นเทพคู่คี่ท่านผู้ชม งวดนี้จะดับกี่ตัวท่านผู้ชมนะครับ งวดที่ผ่านมานี่ ดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะ ดับถึง3ตัวเลยนะ ดับเอาอยู่เลยท่านผู้ชม ก็ ก่อนหน้านั้นเขาหลุดท่านผู้ชม ผมก็บอกว่าไม่น่าจะหลุดซ้ำก็ไม่หลุดซ้ำจริงๆ ดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะ สูตรนะครับ สูตร1นะใช้ 12 บวกหน่วย 2 บวกหน่วย 4 นะ ผลลัพธ์จะเท่าไหร่บวก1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 นะครับ สูตร2ใช้ร้อยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วย3นะ ผลลัพธ์จะเท่าไหร่บวก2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 นะ โดยวิธีการก็คือนะครับ เราคำนวณหาเลขเด่นทั้ง2สูตร แล้วก็หาตัวเลขที่ไม่มีในทั้ง2สูตรนี้เป็นเลขดับ10บนนะท่านผู้ชมนะ ก็สถิติก็ โอ้ใช้มานานแล้วท่านผู้ชม2ปีแล้วนะ สูตรนี้นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะ ท่านที่ติดตามใหม่ๆนะครับ ก็ ใช้มา2ปีแล้วนะครับ ปี66นี่ไม่หลุดเลยนะ เพิ่งมาหลุดปี67ท่านผู้ชม 4-5 งวดนะ แต่ว่าไม่เคยหลุดซ้ำท่านผู้ชม ก็เรามาดูนะครับ สถิตินั้น ผมจะไม่ย้อนไปยาวท่านผู้ชมนะ เพราะว่าย้อนให้ดูเกือบทุกงวดเลย เรามาดู 4-5 งวดหลังนะท่านผู้ชมนะ ก็ อย่างงวดที่ออก336อย่างเงี้ยท่านผู้ชมก็ดับ57ก็ผ่านนะครับ งวดต่อมาก็ดับ68ดับ15เนี่ย ดับนี่2ถึง3ตัวนะท่านผู้ชมนะ ไม่ใช่ดับตัวเดียวนะครับ ดับ2ถึง3ตัวเนี่ยครับ พอเขาหลุดก่อนหน้านะเขาก็เดินต่ออีก3งวดท่านผู้ชม แล้วก็มาหลุดอีกเนี่ย พอหลุดแล้วเนี่ยสถิตินี่2ปีแล้วเนี่ยยังไม่เคยหลุดซ้ำท่านผู้ชมเนี่ยครับ พอเขาหลุดแล้วมาดูงวดล่าสุดท่านผู้ชม ผมบอกแล้วว่า เขาไม่น่าจะหลุดซ้ำท่านผู้ชม ไม่น่าจะหลุดซ้ำแล้วเขาก็นี่ครับ ดับ งวดล่าสุดดับ579นะ ผลรางวัลออก6 6 2ออก6 6 2ท่านผู้ชมดัก10ก็คือ6นะ16ก็ผ่านนะ ดับ579ก็ถือว่าผ่านนะครับท่านผู้ชมครับ ดับถึง3ตัวงวดที่ผ่านมานะ ก็ สูตรนี้ก็เชื่อว่าเขาจะเดินต่อท่านผู้ชมดับเอาอยู่อีกแน่นอนเพราะว่า ไม่น่าจะหลุดซ้ำอีกนะท่านผู้ชมเพราะเขาหลุดแล้วต่อไปนี่เขาจะเดินอย่างน้อยๆก็ 2-3 งวดท่านผู้ชมอยากให้เขาเดินต่อยาวๆเลยนะท่านผู้ชมนะ ก่อนเนี่ยครับ งวดต่อไปเป็นงวดที่41นะครับ41สูตรนะท่านผู้ชมนะสูตรนั้นเรามาดูกันนะครับก็ ผม คำนวณให้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับสูตรเนี่ยครับ12 12ก็คือ0นะหน่วย2ก็คือ4นะครับหน่วย4ก็คือ8นะ8บวก4ได้2เพราะฉะนั้นก็ เด่นตัวแรก2บวก1ได้3ได้4ได้5ได้6นะเด่นสูตรแรกเด่น2 3 4 5 6ท่านผู้ชม สูตรที่2ร้อยบนร้อยบนก็คือ6หน่วยล่างก็คือ7หน่วย3ก็คือ8นะ ก็7บวก8ได้5อันนี้ได้6 6บวก5ได้1ท่านผู้ชมเนี่ยครับ1บวก2ได้3 3บวก2ได้5 5บวก2ได้7 7บวก2ก็ได้9นะเด่น1 3 5 7 9สำหรับสูตร2นะท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวเราเอามาเขียนลงเลยนะท่านผู้ชมนะ สูตรแรกนะครับ2 3 4 5 6 2 3 4 5 6นี่เด่นนะครับ สูตร2สูตร2ผมใช้สีแดงนะ1 3 5 7 9นะครับ ท่านผู้ชมเรามาหาตัวเลขที่ ไม่มีใน2สูตรนี้ท่านผู้ชมตัวเลขไหนเพื่อหา ดับ10บนขั้นเทพนะ ก็1 3 5 7 9มีอยู่แล้วท่านผู้ชมเลขคี่นะมีอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นมันจะต้องดับเลข0แน่ๆ0 0ไม่มีท่านผู้ชมนะ ดับตัวแรกดับ0นะ0 2มีนะครับ4มี6มี8มีไหม8ไม่มีเพราะฉะนั้นดับ ท่านผู้ชมดับ10บนขั้นเทพงวดนี้งวด1ตุลาดับ0กับ8 0กับ8ท่านผู้ชม เอาอยู่แน่นอน0 8ดับ10บนขั้นเทพไม่มาหลัก10นะท่านผู้ชมนะ0กับ8ไม่มาแน่นอนนะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าหวยจะออกยังไงนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ตามสูตรของผมเนี่ยหลายสูตรเลย มั่นใจมากว่าไม่มา เหมือนงวดที่ผ่านมาผมก็เชื่อว่ามันไม่มาก็ดับเอาอยู่จริงท่านผู้ชมถ้าจับแม่นๆนะท่านผู้ชมนะเอาเลขเหล่านี้ไปตัดนี่นะ ถ้าใครจับคู่แม่นๆเก่งๆเนี่ยโอ้ เข้าหลายงวดท่านผู้ชมบางครั้งผมส่วนใหญ่ของผมจะเอาดับมาตัดนี่มันก็หลุดดับเป็นส่วนใหญ่เลยแต่ถ้าไม่เอาดับมาตัดมันก็ไม่ได้มันเหลือเยอะท่านผู้ชม ถ้าจะเล่นแบบปลอดภัยได้ประมาณ 20-35 ชุดอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ผมบอกเลยนะ เล่นแบบนี้ปลอดภัยแล้วก็ อาจจะมีกำไรไม่เยอะท่านผู้ชมแต่ว่าถูกบ่อยๆอย่างนี้มันก็น่าสนใจนะแต่ก่อนผมก็เล่นแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ ไปซื้อหลายๆชุดนะท่านผู้ชมนะเวลาซื้อ แต่มันก็อย่างว่าแหละท่านผู้ชมมันเยอะเกินเนาะ ทีนี้เราก็ตัดก็ประมาณ4ชุด6ชุด9ชุดอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนี่ก็เยอะแล้วนะ9ชุดนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วเพราะบางครั้งเราก็ให้กลับด้วยนะครับ ทีนี้เรากลับมาดูนะครับ10บนขั้นเทพดับ10บนขั้นเทพดับ0กับ8นะงวดนี้ท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูอีก1สูตรท่านผู้ชมสูตรนี้น่าสนใจนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยท่านผู้ชม ดับ10บนพิเศษ2ตัว1สูตรท่านผู้ชม ดับ10บนพิเศษ1สูตร2ตัว สูตรใช้10ล่างคูณ2บวกหน่วยล่างคูณ2บวกหน่วย1คูณ2บวก12คูณ2บวกหน่วย4ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก2บวก2นะท่านผู้ชมนะผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ไปบวกอีก2แล้วก็บวกอีก2นะครับเป็นเด่นดับเป็นดับ10บน <coughs> 2ตัวท่านผู้ชม ก็สถิตินะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับนู่นนะยาวเลยท่านผู้ชมผมเอามาให้ชมนะครับนี่ครับ ตั้งแต่ออก411นะ1กุมภาพันธ์66นู่นท่านผู้ชม สถิติเนี่ยทั้ง2ตัวเนี่ยท่านผู้ชมครับเนี่ยครับที่สีชมพูนี่นะครับนี่เป็นดับนะ ก็เดินดีท่านผู้ชม40กว่างวดแล้วนะเนี่ยท่านผู้ชม นี่เพิ่งมาหลุดสูตร2หลุดงวดแรกนะท่านผู้ชมสูตรตัวแรกยังไม่หลุดตัว2นั้นหลุดงวดแรกเนี่ยครับ ทีนี้ท่านผู้ชมมาดูที่น่าสนใจนะ พองวด37 38ท่านผู้ชมยังไม่หลุดนะพอมา39ที่ออก606ท่านผู้ชมสูตรแรกนั้นหลุด ไม่ใช่สูตรแรกตัวแรกนั้นหลุดตัวที่2นี่ผ่านท่านผู้ชมทีนี้เรามาดูงวดล่าสุดออก6 6 2 6 6 2หลัก10ก็คือ6ท่านผู้ชม หลุดท่านผู้ชมหลุดเป็นงวดที่2นี่ครั้งแรกเลยนะหลุดเป็นงวดที่2นะตั้งแต่เอาสถิติมาให้ชมท่านผู้ชม2ปีเนี่ยเพิ่งหลุด ติดกันครั้งแรกท่านผู้ชมที่หลุดถึง2งวดเนี่ย โอ้โห ไม่คิดว่าจะหลุดติดกัน2งวดท่านผู้ชมเนี่ยครับ ผิด2งวดติดเลยตัวแรกท่านผู้ชมตัวที่2นี่ยังไม่หลุดนะ เนี่ยครับ8เนี่ย ก็ผมยังใช้อยู่นะท่านผู้ชมนะผมยังใช้ สูตรนี้อยู่นะครับเรามาดูงวดนี้กันจะได้ตัวไหนท่านผู้ชมน่าสนใจมากนะดับ10ขั้นเทพนั้นดับ0กับ8เรามาดูงวดนี้ว่า สูตรนี้จะดับอะไรท่านผู้ชมนี่สูตรข้างบนท่านผู้ชม10ล่างคูณ2 10ล่างก็คือ3นะ3 2เป็น6แล้วก็หน่วยล่างคูณ2หน่วยล่างก็คือ7 7 2 14หน่วย1คูณ2หน่วย1ก็คือ0ท่านผู้ชม0 2ได้0 12คูณ2 12ก็คือ0อีกแล้วท่านผู้ชม0 2ได้0แล้วก็หน่วย4หน่วย4ก็คือ8 0บวก8ได้8 4บวก0ได้4อันนี้ก็ได้6นะ6 6บวก4ได้0เหลือ8ตัวเดียวท่านผู้ชม0บวก8 0บวก8ก็ได้8นะ รวมกันแล้วได้8นี่ไม่ใช่ตัวดับนะท่านผู้ชมนะเราเอา8ไปบวก2แต้มนะ8 9 0ท่านผู้ชม เด่นตัวแรกเด่น0 0ไปบวกอีก2แต้มก็เป็น2ท่านผู้ชม เด่น ได้ดับ10บนพิเศษ1สูตร2ตัวตัวแรก ดับ0 2ดับ0กับ2ท่านผู้ชม ตัวแรกนะผิด2งวดติดท่านผู้ชมจะผิดซ้ำเป็นงวดที่3ไหม และมันไปชนกับดับ10บนขั้นเทพนะท่านผู้ชมนะก็คือ0กับ8นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชม ก็ มันดับเดี๋ยวนะครับ ขั้นเทพนั้นดับ0กับ8นะ ก็คือสูตรนี้ยังไม่ ผ่านนะครับสูตรนี้ดับ0กับ2นะ อันนี้ผิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชม มันไปชนกับดับ10บนขั้นเทพเลยนะแล้วก็มันหลุด2งวดติดผมเชื่อว่าเขาไม่น่าจะหลุดซ้ำนะสูตรอีกหลายสูตรก็ดับ0นะสำหรับหลัก10นะท่านผู้ชมนะ มันไปเด่นเลขไหนรู้ไหมท่านผู้ชม ก็เด่นทั้งคี่และคู่นะท่านผู้ชมนะแต่เด่นมากไปหน่อยก็คือคี่แต่ผมก็จะให้ความสำคัญทั้งคู่และคี่นะก็ตัดออกมาแบบไหนก็แบบนั้นท่านผู้ชมนะผมจะไม่เน้นคู่คี่เท่าไหร่นะงวดนี้นะผมจะเน้นทั้ง คี่และคู่ทั้งสองเลยเพราะว่า สูตร0 2 8 0 2 8นะดับไปแล้ว3ตัวคู่เพราะฉะนั้นเหลือ4กับ6ท่านผู้ชมส่วนเลขคี่นั้น1 3 5 7 9นั้นเหลือเต็มๆเลยท่านผู้ชมก็ ตกลงว่าจะ เหลือตัวไหนก็เดี๋ยววันสรุปเราค่อยมาสรุปกันนะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็น ดับ10บนขั้นเทพ งวดนี้ดับ2ตัว0กับ8แล้วก็ดับ10บนพิเศษ1สูตร2ตัวดับ0กับ2ท่านผู้ชม0ตัวแรกดับ ผิด2งวดติดไม่น่าจะหลุดซ้ำท่านผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะ อย่าลืมให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนช่องโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับท่านผู้ชมครับเจอกันคลิปหน้านะท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ